ให้ยาวไปเลยแล้วกัน มันต้องเหมือนอย่างของ แม่พีอย่างเงี้ยเห็นไหมที่เขาโดน ลงโทษอะ ไลฟ์สดไม่ได้แต่ทำคลิปได้อย่างเดียว เห็นไหม ไลฟ์สดไม่ได้ทำคลิปได้อย่างเดียวเห็นไหมล่ะมันก็จะโดนแบบนั้นอ่ะ แต่อันนั้นเขาก็ทำคลิปได้ คลิปก็มีคนดูไง เขาทำคลิปเอาก็ได้ไง ไลฟ์สดไม่ได้เขาก็ไม่ว่า ก็คนเขา ทำคลิปมันก็โอเค ใช่มันบอกมันกลัวมันบอกมันกลัว FC เขาห่วง ว่าหายไปไหนน้อมันว่าอย่างนั้นน่ะ <laughs> หายไปไหนเนาะโอ้ยเรานี่บอกได้เลยบอกโอ้มึงอย่ามานะมึงอย่าฟื้นขึ้นมา ต้องพูดอย่างนั้น อย่ากลับมาเลย นะยิ่งไปยิ่งยาวใหญ่ยิ่งดีใหญ่นะครับ เอาจริง ขนาดมันไม่ได้ไปหาวันสองวันที่คนในนามันยังบ่นว่า เดี๋ยวคนในนาเขาจะถามถึงมันว่ามันทำไมไม่เข้าไปหาเขาไม่ไปพูดถึงเขา กลัวคนในนาเขาจะเป็นห่วงมันก็เลยเข้าไปวันนั้นไปด่าซะชุดใหญ่ แล้วมันก็ออกมา คิดว่าคนในนาเขาจะถามหามันไหมถ้ามันไม่มาเนี่ย <laughs> แอดอยากจะถามตรงเนี้ย อยากจะถาม FC ว่าคนในนาเขาจะถามหามันถ้ามันไม่เข้าไปหาเขาเนี่ยไม่ไปด่าเขาเนี่ย แอดว่าเขาจะยินดีมากนะ เอาจริง เขาจะยินดีมากแล้วถ้ายิ่งสาบส่งไปได้เลยยิ่งดีใหญ่ ยิ่งไปหาเขาเลยตลอดชีวิตเนี้ย ยิ่งดีใหญ่แอดว่า ยิ่งไม่อยากเห็นหน้ามันเด้งในจอโทรศัพท์เหรอโอ้ยแต่มันก็ซ่อมมาแล้วนะมันก็ได้พอ วันนี้เห็นมันลง2คลิปเองอ่ะ เห็นมันลงแค่2คลิป ใช่ป้าจิ๊บเขาก็น่าจะดีใจแหละถ้ามันไม่ไปด่าเขาน่ะ <laughs> แล้วเขาจะไปถามหามันทำไมถามหน่อยถูกไหมล่ะ มีเอาง่ายๆมีคนไปพูดถึงมันไม่ถามแค่นี้ไม่มี แอดไม่เคยเห็นมีใครไปคุยถึงมันเลยนะ มีแต่แอดมีแต่คนที่นี่เท่านั้นแหละที่จะพูดถึงมันน่ะคนอื่นไม่พูดหรอกเขาไม่เคยสนใจเลย พูดง่ายๆนะไม่ให้ค่า ไม่ให้ค่า ไม่มีราคาเลยละเอาพูดง่ายๆไม่มีราคาเลย แล้วคิดว่าถ้ามันหายไปสักเดือนเนี่ยเขาจะร้องไห้หามันไหม <laughs> คิดถึงมันไหมไม่เกี่ยว เขายิ่งให้มันไปยาวเลยตลอดชีวิตได้ยิ่งดี ไม่มาเลยเนี่ย ไม่พูดถึงเนี่ยยิ่งดีใหญ่ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยพูดถึงมันอยู่แล้วไง ไม่เคยกล่าวถึงมีแต่มันนะพูดถึงเขาอย่างเดียว จริงๆเนี่ยถ้าคนเราไม่พูดถึงเนี่ยมันก็น่าจะโอเคนะมันน่าจะรู้ตัวนะว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้สนใจมันเลยนะ แต่มันก็ไม่สน มันพูดถึงฝ่ายเดียวก็พอว่างั้น ขอให้พูดแล้วได้ตังค์ ไม่มีปัญหาอะไรหรือว่างั้น มันก็สุดยอดมากเลยนะ อยู่ใกล้กันไม่ได้หรอกเอาพูดง่ายๆอยู่ประเทศเดียวกันไม่ได้หรอก หัวกระไดมันบ้านมันไม่แห้งหรอกบอกตรง แล้วผัวมันอาจจะอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำไป นะ อาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมมีคนมาคุกคามทำไมมีคนมาหาทำไมมีคนมาคุกคาม มันก็จะคิดอย่างนั้น เพราะอะไรล่ะเพราะว่า ก็มันไปด่าเขาเขาก็ต้องมาหาที่บ้านมันสิ มึงด่าเมื่อไหร่กูก็มาหาเยี่ยมมึงที่บ้านน่ะ รับรองถ้ามันไปอยู่ในไทยเนี่ยมันไม่กล้าพูดแบบนี้หรอกไม่กล้าแน่นอน เพราะคนเขาจะเยี่ยมมันถึงบ้านเลย มันไม่กล้าแน่นอน เห็นไหม คุณลาวันนะครับสวัสดีครับผม คุณสุภาพรด้วยนะครับ คุณสุริพรนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยที่เข้ามา นี่แหละนะครับ มันมีแต่ตัวนี้ตัวเดียวคนอื่นเขาไม่มีปัญหาเท่าไหร่คนอื่นก็อาจจะมีด่ามั่งเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง อีนี่มันไม่ใช่ มันด่าเขาโอ้โหนะครับ แล้วก็เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ คนในครอบครัวเลยล่ะ ด่าเพื่อเอาเงิน แน่นอนไหม FC แล้วถามว่าให้เงินไหมไม่ให้อ่ะไม่เกี่ยวไม่เคยช่วยเหลือด้วยเอาแต่เงินอย่างเดียว คนแบบนี้ไม่น่าคบอ่ะบอกตรง ไปคบทำไม ไม่มีความจริงใจอ่ะดูแบบนี้ก็รู้แล้วว่าความจริงใจหรือไม่จริงใจแค่ดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้ว จริงใจหรือเปล่า จริงใจเขาต้องการกระทำมันจะฟ้องไง อันนี้การกระทำก็ไม่ได้มีแต่คำพูดอย่างเดียวกระทำอะไรก็ไม่ได้นั้นมีแต่คำพูดอย่างเดียว อย่างนี้ก็จบแล้ว เอาจริงจบ ทำอะไรไม่ได้หรอกแก้ไขก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ ตายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับลำบากแล้วล่ะ ถ้าตอนนี้มันกำลังเร่งโอ้โหนะมันหงุดหงิดมากผัวไปหาซื้ออุปกรณ์นะครับหาซื้อ part นะครับมาเปลี่ยนหาซื้อ part มาเปลี่ยน ตัวนี้ก็หงุดหงิดมาก ไลฟ์สดไม่ได้เขาว่างั้นโอ้โหเขาหงุดหงิดมาก ปวดหัวเลย <laughs> ไลฟ์สดไม่ได้ปวดหัวนะครับ คอมพัง โอ้โหไม่น่ามาพังตอนนี้เขาว่างั้นโอ้โหแค้นเลย กำลังปั้นอยู่เสียดายไง มันเจอขุมทรัพย์แล้วไง รับรองว่ามันไม่ทิ้งขุมทรัพย์นี้แน่นอนมันเจอแล้วมันจะหน้าด้านอยู่อย่างเงี้ยทำไม จริงๆเราไม่รู้จักมันเลยเพราะไม่มีส่วนข้องเกี่ยวเลยตรงนี้ มาจากทางไหนไม่รู้คนเนี้ย ไม่มีส่วนข้องเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยแต่สมัยไหนไม่รู้ไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลย ดูจากคดีหวย30 ล้าน FC มันบอกมันมาจากตรงนู้น แต่แอดก็ไปดูจนจบนะหวย30 ล้านเนี่ย ติดตามจนสมัยก่อนกำลังดังมากเลยจนจบอ่ะ เชื่อเปล่า FC แอดไม่รู้จักชื่อนี้เลยอ่ะ ผู้หญิงแก่ๆเนี่ยไม่เคยรู้จักเลย รู้จักแต่ทนายดัง รู้จักแค่นั้นเอง ก็ไม่เห็นคนอื่นมีมาช่วยทำงานนะไม่มีแล้วมันเอ่ยอ้างได้ไงว่ามัน มาช่วยทำงานเรื่องคดีหวย30 ล้านแอดก็งงเลย ไม่ว่าทางเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ไม่มี ไม่มี มีแต่ที่เข้ามาน่ะตอนหลังๆก็เข้ามาคืออัจฉริยะ เข้ามา เข้ามาข้างหลังอันนั้นน่ะ นอกนั้นก็ไม่เห็นมีใครที่รู้ๆนะข้างหลังบ้านเนี่ยไม่มี มันบอกว่ามันเข้ามา เข้ามาช่วยเหลือ มาช่วยสืบมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย แอดไม่เคยเห็นมันเลย มันโมเมเอาหรือเปล่า ไม่มี ตอนนั้นน่ะ หลานเขาน่ะตอนนั้นเขากำลัง เล่นเรื่อง อะไรผบ.ตร.อะไรเนี่ยเขาเล่นเรื่องไอ้นี่แหละ ตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเล่นอยู่ตอนนั้นน่ะ มันก็บอกมันจะไปช่วยเขา เอาไปเอามาไม่เห็นมันช่วยอะไรเขาได้เลย <laughs> ไม่มี ก็ทำอะไรไม่ได้โอ้โหอันนั้นระดับมืออาชีพทั้งนั้นเลย FC ไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังก็มืออาชีพทั้งนั้นเลยระดับประเทศอะมืออาชีพอะ มันองค์กรตำรวจอะนะ กรมตำรวจแห่งชาติอะโอ้โหสำนักงานตำรวจแห่งชาติโอ้โหนี่มันใหญ่สุดแล้ว มันจะเข้าไปทำอะไรได้ถามหน่อย FC ก็นั่นแหละป้าจิ๊บ แอดไม่เห็นมีส่วนร่วมตรงไหนเลยมันบอกมาจากตรงนั้นนะเราแอดก็ดูจากตรงนั้นมานะไม่มีชื่อนี้เลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยเห็น ไม่ใช่แอดไม่ติดตามแอดติดตามมาโอ้โหติดตามมาต้องเป็นปีๆเลยนะ เรื่องนั้นนะว่าใครเป็นเจ้าของหวยกันแน่เดี๋ยวก็มีคลิปเสียงหลุดมาเดี๋ยวก็มีนู่นนั่นหลุดมานะคลิปเสียงก็หลุดมาอย่างเงี้ย แอดเห็นหมดแหละได้ยินหมดแหละ แต่ก็ไม่มีขานี้อยู่เลย ส่งไปให้กินเหรอ <laughs> มันคิดถึงบุญคุณไหมป้าจิ๊บ มันคงไม่คิดถึงบุญคุณนะ มันบอกมันไม่ได้กินนะมันว่างั้นเลยโอ้โหเป็นไงตอบแทนบุญคุณเป็นไงอย่างสาสมปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันมาเจอตัวกันเป็นๆนะ เดี๋ยวมันก็จะไปบอกลุงป้าว่าอย่าไปคิดอะไรมากเลยลุงป้า อันนี้มันเรื่องโซเชียลลุงป้าอย่าไปคิดอะไรนะ มันไม่เป็นความจริงดอกในโซเชียลคือในโซเชียลมันว่างั้น มันจะพูดอย่างนี้ตลอดถ้าเจอตัวเป็นๆมันก็จะบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมาก มันว่างั้นแล้ววันนั้นแอดไปเล่นสงกรานต์ใช่ไหม ไปเจอแอดเบนซ์แอดก็เลยถามแอดเบนซ์ว่า เนี่ยได้ข่าวเนี่ยแม่นอกไส้บอกนะว่า เดี๋ยวถ้าแม่นอกไส้เนี่ยเขามาที่กกอกเขาจะมาทักทายกับแอดเบนซ์ด้วยเขาจะมากอดด้วยเขาว่างั้น แอดเบนซ์บอกมึงมาสิกูจะถีบมึงให้ <laughs> แอดก็ว่าอย่างนั้นล่ะมึงจะมาเพื่ออะไรวะ ถ้ามันทักทายฝั่งเขาเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่มึงข้ามฝั่งมาทักทายฝั่งนี้ที่มึงด่าเขาเสียหายขนาดไหนมึงเล่นงานเขาไปเยอะมาก แล้วอยู่ๆเนี่ยมึงจะคิดว่า โซเชียลเนี่ย แล้วก็แล้วกันไปเหรอมึงด่าเขาซะฉ่ำขนาดนั้นคิดว่าจะแล้วไปใช่ไหมมันไม่มีหรอก FC เขายังจำไว้เก็บไว้ในใจอยู่เสมอคนบ้านนอกอย่าลืมนะเขาเจ็บแล้วจำนะ ใช่มันก็ด่าเขานะแล้วแอดถามแอดเบนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเขามาทักทาย มากอด แอดเบนจะว่ายังไง <laughs> แอดเบนบอกให้มันมาเลยกูจะถีบมันสักทีเลยล่ะว่างั้น ว่าบอกมึงอย่าได้ใกล้ตัวเลยเขาว่างั้นเห็นไหม เขายังพูดเลย ไม่รู้มันจะหอบสังขารหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันบอกว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสได้มา มันจะมากอดลูกนอกไส้มึงจะมาเพื่ออะไรเงินทองมึงก็ไม่เคยให้เขา ฮะ ไม่เคยแสดงความรับผิดชอบเลยเป็นแม่ภาษาอะไรวะ <laughs> ไม่เคยจ่ายเงินเลยมีแต่ให้กำลังใจอย่างเดียวถามว่าให้กำลังใจมันจะทำอะไรได้มันทำไม่ได้ บ้าหรือเปล่า มันกลัวโดนจับเหรอ ตอนเนี้ยนะ FC นะแอดว่าเนี่ยมันกระวนกระวายมากที่สุดช่วงเนี้ยเพราะอะไรอ่ะ มันบอกว่า มันก็ไปถามหาคนนู้นคนนี้ แล้วก็บอกว่ายังไม่มีหมายจับเลย ไหนบอกว่าหลังสงกรานต์ไม่เห็นมีหมายออกมาเลยว่างั้น มันก็ต้องใจเย็นๆสิถูกไหมล่ะ มันก็ต้องใจเย็นๆหมายอ่ะเดี๋ยวมันก็ออก มันบอกเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย ผู้รู้กฎหมายเขาก็ไป โทรถามดูแล้ว ไม่มีเขาว่ากันอีกนานเขาว่างั้น มันก็ดีใจใหญ่แต่มันแอดฟังจากหางเสียงมันแล้วเนี่ยแอดว่ามันก็กระวนกระวายใจอยู่นะ เรื่องเนี้ย เพราะมันเป็นหมายของมันนะมันก็วนกระวายใจมากอ่ะ เอาจริง แสบสงสารมัน <laughs> เหรอ ก็นั่นน่ะสิ ตอนแรกนะป้าจิ๊บ เขากะจะไปแบ็คแฮนด์เลยนะ ที่เขาพูดนะ พี่อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว เขากะว่าจะไปแบ็คแฮนด์มันเลย เขาไปถึงบ้านเลยไปเคาะประตูบ้านเลยล่ะ พอเขาเห็นเนี่ย FC เคาะประตูบ้านมันก็เปิดประตูมาแล้วเจอหน้าตากันจังๆเลยมันตกใจใช่ป่ะหน้ามันถอดสีเลย FC หน้าถอดสีตกใจอ่ะเพราะอะไรล่ะ เอ้าเขามาเยี่ยมมาก็คือมันเป็น ก็คือมีไอ้นี่กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ปะทะ คารมกันอยู่แล้ว ใช่ไหม วิวาทะคารมกันอยู่แล้วแล้วมาเจอกันหน้าบ้านอย่างเงี้ยเขาจะไม่ตกใจได้ไงตกใจ แต่ก็เลยพูดบอกว่าเขาก็เลยพูดอ่อยๆออกไปว่าอย่าไปคิดอะไรมากนะโซเชียลคือโซเชียลไม่มีอะไรหรอกโซเชียลอ่ะเขาว่างั้น อย่าไปปลอบใจไงพูดแบบใจดีสู้เสือ <laughs> อย่าไปซีเรียสมันเขาว่างั้นมันเป็นเรื่องในโซเชียลมันไม่มีมันไม่จริงหรอกในโซเชียลอ่ะโอ้โหพูดซะโอ้โห นะ มันคิดเหรอว่ามึงด่าเขาซะฉ่ำขนาดนั้นเขาจะไม่โกรธอ่ะถามหน่อยนะครับ มันเป็นคนด่าเขามันจะไม่มีความรู้สึกอะไรล่ะใช่ไหม คนที่ถูกด่าสิมันจะทนไม่ไหว FC ที่เขามาหานะครับเพราะว่าเขาทนไม่ไหวเขาถึงมาหาไง แต่เขามาเห็นสภาพแล้วก็มาพูดแบบนั้นเนี่ย สภาพมันไม่สมประกอบที่จะยืนอยู่ได้เอาพูดง่ายๆ เขาก็เลยสงสารเกิดความสงสารแต่ปากมันแจ๋วไง FC นี่คือประเด็นที่เขาจะทนไม่ไหวก็คือปากนี่แหละ มันไม่สมกับ ร่างกายไม่สมกับไอ้สภาพร่างกายของมัน แต่ปากมันยังแจ๋วอยู่ ต้องให้ตะคริวกินปากมันหรือเปล่า อะ มีแต่คนเขาด่ามารอบบ้านรอบเมืองมันสนใจที่ไหนล่ะ เห็นไหมล่ะ เออ ทั้งที่ร่างกายมันไม่ได้อำนวยเลย เออ ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันไม่มีทางที่มากล้าพูดแบบนี้หรอก มันกลัว หัวกระไดมันจะไม่แห้ง มันกลัว เอาจริง เออ ตอกบาตรให้แล้วขอบคุณมากคุณยายประพัฒน์นะครับ เออ คุณโฟนนะครับ สวัสดีครับผม เพราะฉะนั้น <coughs> เชื่อได้เลยนะครับ ถ้ามันมาอยู่ที่นี่มันไม่กล้าพูดหรอก ไม่กล้าไปด่าใครหรอก เพราะมันกลัว เออ สภาพร่างกายมันไม่ได้ดีนี่นะ เออ เป็นโรคความดันทุรังในความดันเยอะมาก อยู่ๆก็ <coughs> เออ เบ้าตาแตกนะครับ เออ ตาบวม ไม่รู้ว่าผัวตบหรือเปล่า <laughs> แอดกลัวอย่างเดียวอ่ะ คุณเรนูสวัสดีครับผม <coughs> กลัวอย่างเดียวว่าผัวเบิร์ดเอาให้ นะ ก็เหมือนสมัยก่อนที่นี่แหละ เออเขาเคยพูดอยู่นะ ในสวนยางเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ขี้มอดมันไล่มันร่วงมาใส่ตาเขาบอกว่าขี้มอดร่วงใส่ตาเขายังพูดอย่างนี้เลย เออ ไม่รู้ยังไงขี้มอดร่วงใส่ตาเขาว่างั้น ที่ไหนได้ FC ผัวเบิร์ดเขาให้สิวันนั้นน่ะ ผัวก็เมาแล้วไงไม่รู้พูดผิดใจอะไรกันน่ะ ผัวก็ หลังแหวนเขาให้ไง <laughs> ขอบตาเขียวไปข้างก็บอกว่าขี้มอดมันร่วงใส่อุ้ยตายแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เออ ก็บอกว่าเจ็บตาความดันขึ้น เออ ความดันขึ้นอะไรเบ้าตาเขียว <laughs> เอ้ย มันแปลกนะ FC นะ เออ อันนะ แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ บอกโอ้โหขี้มอด โอ้โห ถ้ามันร่วงมาขนาดนั้นขี้มอดไม่เท่าหัวเหรอ ฮะ ขี้มอดมันเป็นก้อนหินหรือไงอ่ะถึงร่วงมาใส่เบ้าตาเขียวเลยอ่ะอย่างก็โดนต่อยเลยอ่ะ FC ใครเขาอยากจะเชื่อ เออ มันไม่ใช่หรอกนะครับ เออตำหนิติติงไป